เอส ไอ พี ผู้นำระบบรักษาความปลอดภัยครบวงจร
เหตุการณ์โกลาหลสุดระทึกนี้เกิดขึ้นที่วัดแสนสุวรรณ ตำบลยางท่าแจ้ง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ทำเอาชาวบ้านต้องวิ่งหนีตายกันจ้าละหวั่น หลังมีกลุ่มวัยรุ่นอาวุธครบมือกว่า หนึ่งร้อย คน ตั้งขบวนปิดถนน แล้วเดินเข้าไปที่วัดซึ่งมีการแสดงหมอลำ จากนั้นได้ปาระเบิดปิงปองและใช้อาวุธไล่ตีชาวบ้านที่นั่งดูหมอลำจนวิ่งหนีกระเจิงไปคนละทิศคนละทางจากเหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บ ห้า คนเป็นชาวบ้านบ้านยางท่าแจ้ง สาม คน และต่างหมู่บ้าน สอง คน นางดอกไม้เพชรชาลีอายุ ห้าสิบห้า ปีเจ้าภาพงานบอกว่าตนได้จ้างหมอลำซิ่งไปเล่นที่ลานวัด หลังทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับสามีที่เสียชีวิต โดยหมอลำเริ่มการแสดงในช่วงสามทุ่ม จนกระทั่งตีหนึ่งมีคนวิ่งมาบอกว่าเห็นกลุ่มวัยรุ่นใส่ชุดดำเดินทางมากว่าร้อยคน มาด้วยรถกระบะสามคัน รถจักรยานยนต์กว่าห้าสิบคัน และมีอาวุธครบมือ ตนเลยบอกให้เจ้าหน้าที่หยุดการแสดง สักพักวัยรุ่นเหล่านี้ได้วิ่งเข้ามาในวัด และปิดทางเข้าออกทั้งสองทาง จากนั้นก็มีเสียงระเบิดตามมา ทำให้คนที่ดูหมอลำต่างวิ่งหนีออกจากทางหลังวัด บางคนก็กระโดดกำแพงวัดหนีอยากให้ตำรวจเร่งตามจับกุมกลุ่มคนที่ก่อเหตุมาให้ได้ เพราะไม่เช่นนั้นคงไม่มีใครกล้าจัดงานอีก
มันแต่งตัวมันจังไหน
มันเข้ามาสุดดำเบิดสุดดำเบิด
ใส่หมวกกันน็อกพร้อม
แม่นถือมีนี่ก็เลยบอกเลยทาบดีเลยไปบอกตำรวจว่าหัวหน้าก็เป็นจังซี่ล่ะเบิ่งเรื่องมันเจ้าสั่งปิดงานได้ได้ก็บอกก็บอกพยากำนันอันกำนันรักษาบ้านเฮานี่แหม เพิ่นก็เลยประกาศหยุดยุติการแสดงบัดนี้เข้ายุติใจสักพักหนึ่ง เสียว่าเสียงระเบิดเสียงปืนแล้วเนาะยาเนาะเติมเติมเติมเลยล่ะคนไปก็แล่นหนีไปอบไปเล่อยู่ในกำแพงเบิดทุกคนแล่นออกนอกทงนอกทาพุ่นน่ะ
ด้านนายชูวิทย์แถนศรีแสงอดีตกำนันบอกว่าหมอลำจะปิดการแสดงประมาณตีสอง ช่วงตีหนึ่งตนเห็นว่าไม่มีอะไรกำลังจะกลับเข้าบ้าน กลับมาก็เจอกลุ่มวัยรุ่นเข้ามาก่อกวนในงาน จนกระทั่งมาทราบว่าก่อนหน้านี้มีวัยรุ่นในหมู่บ้านได้โพสต์เฟซบุ๊กท้าทายกันเอาไว้ว่า ถ้าแน่จริงมาที่บ้านยางท่าวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมจนมาเกิดเหตุดังกล่าวเจ้าหน้าที่เร่งปั๊มหัวใจเพื่อหวังยื้อชีวิตหนุ่มอายุ สามสิบ ปีหลังจากประสบอุบัติเหตุขี่รถจักรยานยนต์แล้วถูกรถพุ่งชนท้ายลากร่างไปกับถนนบาดเจ็บสาหัสหมดสติมีบาดแผลฉกรรจ์บริเวณศีรษะเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนสายเชียงใหม่พร้าวพื้นที่ตำบลฟ้าห้ามอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งในที่เกิดเหตุพบผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายรายแรกเป็นชายอายุประมาณ สามสิบ ปีเจ้าหน้าที่ได้ช่วยกันปั๊มหัวใจส่วนรายที่สองเป็นชายอายุประมาณ สามสิบห้า ปีได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอกตามร่างกายที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์สีดำล้มอยู่กลางถนนมีร่องรอยถูกชนเข้าที่ท้ายรถส่วนรถคู่กรณีนั้นไม่พบในที่เกิดเหตุคาดว่าหลบหนีไปแล้ว จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าผู้บาดเจ็บทั้งสองคนขี่รถซ้อนกันมาและกำลังชะลอรถจะเข้าแยกไฟแดงจู่ๆกระบะที่ขับมาตามหลังรถจักรยานยนต์ก็พุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์อย่างจังทำให้คนขี่และคนซ้อนกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทางซึ่งคนซ้อนเคราะห์ร้ายถูกรถกระบะลากตัวติดไปกับรถประมาณ ยี่สิบ เมตรก่อนที่คนขับกระบะจะเร่งเครื่องหลบหนีไปนี่เป็นวงจรปิดบริเวณด้านหน้าทางออกท่าเรือแหลมฉบังเผยให้เห็นนาทีชีวิตที่เจ้าหน้าที่รปภ.พยายามขวางไม่ให้คนร้ายขโมยตัดสายไฟขับรถหนีก่อนจะถูกคนร้ายเปิดกระจกใช้ปืนยิงสวนออกมาในระยะประชิดจนเกิดควันจากปากกระบอกปืนอย่างชัดเจนจากภาพจะเห็นว่ารปภ.ในคลิปเหมือนจะไม่เป็นอะไรแต่จริงๆกระสุนเข้าที่แก้มขวาทะลุหลังคอได้รับบาดเจ็บสาหัสคนร้ายเร่งเครื่องขับฝ่าด่านไปโดยมีเจ้าหน้าที่ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาบริเวณด่านตรวจประตูที่สามท่าเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีคนร้ายสามคนใช้จังหวะวันหยุดขับรถเข้าไปขโมยตัดสายไฟในบริษัทไอเบลประเทศไทยจำกัดซึ่งเป็นบริษัทผลิตแท่นเจาะน้ำมันตั้งอยู่ภายในเขตพื้นที่ท่าเรือแหลมฉบังแต่ถูกรปภ.มาตรวจพบก่อนจึงพยายามขับรถหนีออกทางประตูสามและได้ชักปืนออกมายิงใส่นายอนันต์จันขวางรปภ.ประจำด่านได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนจะเร่งเครื่องหลบหนีไปได้แต่หลังจากก่อเหตุได้เพียงสองวันเจ้าหน้าที่ได้ตามแกะรอยไปรวบตัวผู้ก่อเหตุไว้ได้สองรายคือนายอนุชัยบุญปั่นและนายสรายุทธคำด้วงพร้อมของกลางขณะหลบหนีไปอยู่ในพื้นที่จังหวัดระยองส่วนคนร้ายอีกคนคือนายธวัชชัยสกุลรังอายุ สี่สิบสาม ปีเป็นชาวจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นพนักงานของบริษัทดังกล่าวที่ชวนเพื่อนไปก่อเหตุยังอยู่ระหว่างหลบหนีตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรก่อนคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายส่วนนายธวัชชัยผู้ต้องหาที่ยังคงหลบหนีเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างเร่งตามล่าแกะรอยเพื่อจับกุมให้ได้เร็วที่สุดและเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นการก่อเหตุครั้งแรก วงจรปิดเผยภาพพฤติกรรมสองคนร้ายเดินฝ่าสายฝนเข้ามาภายในบ้านหลังหนึ่งหยุดมองซ้ายมองขวาก่อนจะเดินตรงไปที่รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่สามคันและเลือกคันที่ใหม่ที่สุดและพยายามปลดล็อกคอแต่ทำไม่ได้สองโจรจึงตัดสินใจยกรถและเข็นออกไปอย่างหน้าตาเฉยคนร้ายใช้เวลาก่อเหตุเพียงแค่ยี่สิบนาทีเท่านั้นคลิปนี้เจ้าของรถได้นำมาโพสต์ประกาศลงใน เฟซบุ๊ก หวังให้ชาวเน็ตช่วยกันตามหารถจักรยานยนต์ระบุว่าเหตุเกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งกว่าๆมีโจรมาขโมยรถมอเตอร์ไซค์ที่ร้านหากใครรู้จักหรือมีเบาะแสสองคนร้ายรายนี้และมอเตอร์ไซค์คันนี้ช่วยแจ้งมาที่เธอด้วยทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปสอบถามกับเจ้าของโพสต์พบว่าที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นด้านหน้าเปิดเป็นร้านประดับยนต์ตั้งอยู่ริมถนนสายน่านห้วยโกนบ้านสันติสุขตำบลสถานอำเภอปัวจังหวัดน่านพบกับคุณรันเจ้าของร้านเล่าว่าเหตุเกิดขึ้นช่วงเช้ามืดวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา หลังจากตื่นมาเปิดร้านแต่ผิดสังเกตว่ารถจักรยานยนต์ที่จอดไว้หายไปหนึ่งคันเมื่อเปิดกล้องวงจรปิดก็เลยเห็นว่ามีสองคนร้ายแอบย่องมาขโมยไปและที่เจ็บใจและเสียใจเพราะเป็นรถที่เพิ่งผ่อนหมด
โต มาเห็นรถไม่มี ผมก็เลยบอกว่า ถามเมียว่า อุ้ยรถไปไหนให้ใครไหมแค่นั้นแหละ ก็ถามว่าเออไม่มีรถ ถามว่าใครใครไปมั้ง บอกมี
รถเราซื้อมานานยังครับ
ปีผ่อนกำลังหมดได้สามเดือน อืมสามเดือนมั้งวะ นั่นแหละ
ตอนนี้เหลือแต่กุญแจ
อ่าแล้วกุญแจ
พลตำรวจตรีปิยพันธ์ภัทรพงศินผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านเปิดเผยว่าสำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่สภ.ปัวเบื้องต้นได้ให้ชุดสืบสวนรวมทั้งชุดสืบสวนภูธรจังหวัดน่านไปรวบรวมพยานหลักฐานและลงพื้นที่หาตัวผู้ต้องหาแล้วและไล่กล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงหาเส้นทางการหลบหนีซึ่งเจ้าหน้าที่ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่ยังอยู่ในการสืบสวนแกะรอยเพื่อนำตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
อัลฟาจะเสนอขายหุ้นกู้ระยะยาวมีหลักประกัน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ดอกเบี้ย หกจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อายุ สอง ปี หก เดือน เครดิตหุ้นกู้ บี บี บวก จองซื้อได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สนใจข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อ บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด โทร ศูนย์ สอง หก แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ และซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านแอปพลิเคชัน True Money Wallet บมจ.อัลความีประวัติการชำระคืนเงินต้นและดอกเบี้ย ตรงตามเวลาและจำนวนให้กับทุกกลุ่มนักลงทุนอย่างดีเสมอมา คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลในหนังสือชี้ชวนก่อนการตัดสินใจลงทุน
เอส ไอ พี ผู้นำระบบรักษาความปลอดภัยครบวงจร